สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้น้ำเชียมีที่เด็ดอะไรนอครับผม
ค่ะ เลขนู๋น้ำทิพย์มาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขนู๋น้ำทิพย์ค่ะ
ครับ
งวดว่าหันเพิ่นกับเขาหลักสิบเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ สูตรใหม่ค่ะท่านผู้ชม เข้าหลักสิบค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของนู๋น้ำทิพย์น้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ขอขอบพระคุณนู๋น้ำที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะ ตัวเลขของนู๋น้ำเนาะเฒ่า
ครับผม
เพิ่นมี จดหมายที่ให้พี่น้อง FC เบิ่งอยู่เนาะ
ครับแม่นครับผม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเก่ามาเชียร์เพิ่นจะอ่านให้ฟังเด้อค่ะ
ครับ เป็นสีเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
อนุนำสิบเพิ่นเขียนไว้ว่ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม
ค่ะ
ดูหน้าเฟซหนูทุกท่านค่ะ
ค่ะ
หนูขอแจ้งทุกท่านที่ติดตาม รอดูทางเลขหลักสิบล่าง ชุดที่หนูเขียนใส่กระดาษงวดที่แล้วครับผมก็คือ681ครับพี่น้องเนาะงวดที่แล้วครับ
ค่ะ
สูตรอันนั้นเพิ่นหายครับผม
ค่ะ
ไม่มีแล้วครับพอดี
ค่ะ
มือของเพิ่นเนี่ยไปเผลอไปกดลบภาพในเครื่องโทรศัพท์ครับผม
ค่ะ
ครับภาพหายออกหมดครับพี่น้องเนาะ ครับสำหรับงวดนี้เป็นสูตรใหม่อีกครับผมเป็นสูตรใหม่ที่ใส่แทนสูตรที่ได้681ครับเพิ่นบอกมาจั่งซั้นเด้อครับพี่น้อง
อืม
เอา
ค่ะ
ก็มาเบิ่งกันเลยครับผมงวดว่างหันเพิ่นได้
ค่ะ
681ครับพี่น้องเนาะ ครับ
681
นี่เป็นสูตรใหม่อีกครับผม
ค่ะ
ครับ
793
793
ค่ะ
ก็มีสถิติอยู่เด้อครับพี่น้องครับ สถิติเพิ่นก็ มีให้เบิ่งอยู่ก็ถือว่าเดินดีคือกันครับพี่น้องครับ
ค่ะ อืม
สูตรใหม่ ครับ
มันมืดเดี๋ยวจะค่อยขึ้นหน้าจอเนาะ
ครับงวดว่างหันก็ได้804ครับผมก็เข้า89ก็เป็นสูตรอัน
ค่ะ
ที่เพิ่นให้เนี่ยครับผม793นี่แหละ
อ๋อ อันนี้เป็นของสูตรนี่เห็นบ่คะ
แม่นครับผม
เพิ่นเฮ็ดไว้หลายเนาะ
เดี๋ยวขึ้น เพิ่นเฮ็ดไว้หลายสูตรครับ
ค่ะ แต่ก็เดินดีของเพิ่นอยู่เดะเนาะ
ครับผมสุดยอดอีหลีครับผม
ค่ะ
3ตัวต้องติดมาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นของนู๋น้ำทิพย์น้ำเชี่ยมาเก้ากับสาม
ครับ
เก้ากับสามเจ็ดนี่เสียเลขดับของ
ก็มาเชียร์
เก้ามาเชียเลขล่างบวกกัน
แม่นครับผมอันนี้สูตรพี่น้องที่จะรู้ดี
ค่ะ เลขล่างบวกกันเมื่อกี้ได้8บวก9เป็น17
แม่น
เห็นปะ
ครับ
ค่ะ เอาเลขหลังบ่เถอะ
เอาเลขหลัง
ค่ะ เป็น7เดินดีอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวแต่ว่ามันก็ขึ้นปีใหม่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองเบิ่งก่อนก็ได้ครับผมซ่อมไว้แต่ว่าก็
แม่นอยู่
ถือว่าเป็นเลขบ่น่าลงทุนตัวหนึ่งแล้วครับเหลือ9กับ3นำเชียร์ว่า
ค่ะ เหลือเก้ากับสามเลขนู๋น้ำทิพย์นี่น้ำเชี่ยเคยเห็นเคยตามมาที่ FC เพิ่นส่งให้
ครับ
กอดกันมากกับมี่เนาะ
โอ้กอดกันมากกับมีระวังด้วยครับพี่น้อง
ค่ะ
9 กับ 3
ขอบคุณข้อมูลตัวเลขของนู๋น้ำทิพย์แล้วก็ขอบคุณ FC ที่เพิ่นส่งให้เนาะ
ครับ
ค่ะ
จากในกับเบิ้ง เป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะเสียงโศกเสียงดวง
ค่ะ
ครับสูตรนี้คือ สูตรใหม่ที่เพิ่นเฮ็ด ทดแทนสูตรที่ได้681 ครับแต่ว่าก็ถือว่าเดินดีครับผมที่เบิ่งตามสถิติว่าหัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ ว่าหันเพิ่นได้804ครับผม
ค่ะ
ครับ สุดยอดเนาะเลขล่าง ครับ เอาแต่ว่าก็อย่าลืมอีกสำนักหนึ่งที่เดินดีครับผมอาจารย์มอมแมม นี่ก็เป็น เลขล่างเดินดีขึ้นกันแล้วก็
ค่ะ
เลขล่างแม่เชียงใหม่ครับผมที่เก่ามาเชียร์ได้ลงไปครับ
ค่ะ
สูตรนั้นก็ถือว่าสุดยอดด้วยกันแต่ว่าเพิ่นเพิ่งมาหลุดเด้อครับผมหลุดเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ครับ
ขอแจ้งข่าวได้แล้วค่ะท่านผู้ชม เลขพี่ประกายเพิ่นยังบ่ทันได้มาเน้นมาประกบคู่ให้เพราะว่าแฟนคลับเพิ่นโทรมาหลายมากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นรอพี่ประกายเน้นเลขวิ่งให้เพิ่นยังบ่ได้แหมค่ะ รอเบิ่งในคลิปเอาเนาะ
ครับผม
ค่ะบางเที่ยเพิ่นโทรมาดูมากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ทางช่องก็อัดคลิปอยู่แหมค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็อาจารย์ชายแดน เก่ามาเชียร์ก็โทรไปหลายรอบแล้ว
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้มีแต่รอค่ะ
แม่นเพิ่นทันได้แล้วเนาะ
ค่ะ FC เพิ่นโทรมาตามแหม
ครับผม
ค่ะ
ต้องรอเบิ่งในคลิปเอาเด้อครับผม
เดี๋ยว ค่ะ แม่นค่ะ
ครับเบิ่งในคลิปเอาถ้าได้ปุ๊บเก่ามาเชียร์ก็จะฟ้าวลงปั๊บเลยครับผม
ค่ะ
ครับเพราะว่าอาจารย์ชายแดนนี่ก็ถือว่าสุดยอดครับผมแต่ว่าเพิ่นต้องเฮ็ดถึง4เซียนหมดเด้อครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
เลข 4เซียนแล้วก็มาเฮ็ดเลขโยนลงน้ำอีกครับผม
ค่ะ
แล้วก็สำหรับพี่ประกายเพิ่นก็ต้องมาเฮ็ดเลขหลัก10ขั้นเทพอีกครับผมเพื่อมาเทียบชนอีก
เพิ่นเฮ็ดเลขดับพร้อม
เพื่อจะ แม่นครับผมเพื่อต้องเฮ็ดหลายอย่าง
ค่ะ
ครับรอจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับดีแจ้งให้พี่น้อง FC ได้ทราบกันครับผม
ค่ะ
เอา มาแล้วครับผม เลขหลัก10ล่างนู๋น้ำทิพย์ครับ793ครับผม เป็นสูตรใหม่อีกครับผมทดแทนสูตรที่ได้681ได้ครับผมพอดีข้อมูลในโทรศัพท์เพิ่นหายครับผมเพิ่นโดนลบไปเมื่อเพิ่นโดนเนาะเมื่อเพิ่นไปโดนได้ลบไป ครับตามที่ได้แจ้งไว้เด้อครับพี่น้อง ครับ793ครับพี่น้องล่างอย่างเดียว ครับ มื้อนี้พากันไปหน้าน้องพี่ครับพี่น้องครับผม ไปสู่ป่าแต่ว่ากัด น้ำบ่ทันได้บกครับผมก็เลยกลับมาก่อน ครับ เอาพาพี่น้องมาเบิง พืชผักก่อนครับผม โอ้ยบ่หันพากันเฮาแมว หมาหน่อยสองตัว ครับ ไปย่ำแมวดำครับผม ย่านแมวตบ เนี่ยครับผม พาพี่น้องเบิง พืชผักสวนครัวกัน ครับ โอ้ผักซี่จนแก่ครับพี่น้อง หมักทั่วก็ได้กินตลอดครับผมสมกับได้ปลูก ได้กินตลอดครับผมทั่วนี่ก็ทั่วผู้แม่น้องจอกครับผม กำลังสิงามเลยเด้อแม่ครับผม ขอบคุณครับ ถั่วลำน้ำพองครับผม ขนาดงามๆครับผม ครับพาพี่น้อง FC ส้มสวน มะเขือนี่ก็ บ่ทันได้มาเก็บอยู่ครับผม มะพริกพ่อสำเนียงครับผม ครับ ไปเอาเพิ่นเอาไห้ครับผมไปหาเพิ่น หอมครับพี่น้องเนาะกินหอม เอานี่ก็เป็นแนวทางตัวเลข เลขล่างเด้อครับพี่น้องครับผมครับ เลขล่างนู๋น้ำทิพย์ครับงวดวันที่17 มกราคม67ครับผม ครับ ไปเบิ่งกันอีกครับพี่น้องเนาะไปรับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับผม เอาพี่น้องมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ เลขนู๋น้ำทิพย์ครับพี่น้องเนาะครับ793เด้อครับพี่น้อง793ครับ793ครับผมแคปหน้าจอไว้ ครับ นี่แหละครับผม หลักสิบเดินดีครับพี่น้อง เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่ 17 มกราคม 67 ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลข ครับงวดวันที่ 17 มกราคม 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ